แจ้งปรับราคาน้ำมัน แก๊สโซฮอล์ E58 ปรับเพิ่ม 1 บาท ดีเซล ปรับเพิ่ม 2 บาท มีผลตั้งแต่วันที่ 1 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2565 เวลาตี 5 เป็นต้นไป หมดโปร ตรึงดีเซล 30 บาท B7 ลดชดเชยทยอยปรับขึ้นไม่เกิน 35 บาท ดีเซลพรีเมียมลดอุดหนุน และลดชดเชย E85 ดีเซล B7 ราคาเก่า 29 บาท 94 สตางค์ ราคาใหม่ 31 บาท 94 สตางค์ ส่วนต่าง 2 บาท ดีเซล B10 ราคาเก่า 29 บาท 94 สตางค์ ราคาใหม่ 31 บาท 94 สตางค์ ส่วนต่าง 2 บาท ดีเซล B20 ราคาเก่า 29 บาท 94 สตางค์ ราคาใหม่ 31 บาท 94 สตางค์ ส่วนต่าง 2 บาท เบนซิน ราคาเก่า 47 บาท 6 สตางค์ ราคาใหม่ 47 บาท 6 สตางค์ ส่วนต่าง 0 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ 95 ราคาเก่า 39 บาท 65 สตางค์ ราคาใหม่ 39 บาท 65 สตางค์ ส่วนต่าง 0 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ 91 ราคาเก่า 39 บาท 38 สตางค์ ราคาใหม่ 39 บาท 38 สตางค์ ส่วนต่าง 0 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E20 ราคาเก่า 38 บาท 54 สตางค์ ราคาใหม่ 38 บาท 54 สตางค์ ส่วนต่าง 0 สตางค์ แก๊สโซฮอล์ E85 ราคาเก่า 31 บาท 4 สตางค์ ราคาใหม่ 32 บาท 84 สตางค์ ส่วนต่าง 1 บาท